สวัสดีค่ะ ครูจุ๊บจากโครงการ kamlangjai ค่ะ กับสื่อการเรียนรู้เพื่อสุขภาพกำลังใจและสมดุลกายจิตตอนโยคะค่ะ หลาย ๆ ครั้งที่เรานั่งทำงานนาน ๆ หรือว่าไปยกของหนักมา หรือว่าอาจจะมีการเอี้ยวตัวผิดท่า ก็อาจจะทำให้เรามีอาการปวดหลังล่าง หรือปวดสะโพก ซึ่งบางทีก็ลามไปถึงต้นขาเลยนะคะ ซึ่งก็ทำให้ทรมานมากเลยใช่ไหมคะสำหรับชุดท่าโยคะต่อไปนี้ค่ะ ก็จะเป็นชุดท่าที่ช่วยในการคลายหลังล่างและสะโพกค่ะ แต่ว่าชุดท่าต่อไปนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีโรคทางด้านหลัง อย่างเช่นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกเริ่มต้นด้วยท่าวัวและท่าแมวนะคะ เริ่มต้นให้อยู่ในท่าตั้งเข่าขึ้นมา ให้ข้อมือตรงกับหัวไหล่ หัวเข่าตรงกับสะโพก ถ้าท่านที่ไม่สามารถจะทรงตัวได้ก็ให้ตั้งส้นเท้าขึ้นมานะคะ เริ่มต้นในท่าวัวค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้องลงโด่งสะโพกเงยหน้าขึ้น ต่อไปในท่าแมวนะคะ หายใจออกโก่งหลังคางชิดอกตามองสะดือ หายใจเข้ากลับไปที่ท่าวัวค่ะ ให้หย่อนท้องลงโด่งสะโพกเงยหน้าขึ้น กลับไปที่ท่าแมวนะคะ หายใจออกโก่งหลังคางชิดอกตามองสะดือ ท่านี้จะช่วยในการยืดกระดูกสันหลังและกระตุ้นอวัยวะในช่องท้องค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เมื่อทำครบ 8 ครั้งแล้วให้กลับมาตรงกลางค่ะ และกลับไปนั่งยังท่าวัชระ หลังจากนั้นให้ขยับสองเท้ามาทางด้านหน้าค่ะ เราจะทำท่ายืดหลังนะคะ หายใจเข้าชูแขนขึ้น หายใจออกพับลำตัวลงให้หน้าท้องชิดติดกับหน้าขา ตามองตรงไปที่เท้า หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง เมื่อหายใจออกให้พับลำตัวลงค่ะ ท่านี้จะเป็นการช่วยยืดหลังและบรรเทาอาการปวดหลังค่ะ ค้างไว้ตรงนี้ 8 ลมหายใจ 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้าชูแขนขึ้นยกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกคลายท่าค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำท่าบิดตัวนะคะ ให้ตั้งขาขวาขึ้นมา แล้ววางขาขวาด้านนอกหัวเข่าด้านซ้าย วางมือขวาลงด้านหลังค่ะ หายใจเข้าชูแขนซ้ายขึ้น หายใจออกใช้แขนซ้ายขัดกับหัวเข่าข้างขวา แล้วหันศีรษะไปทางด้านหลัง ท่านี้ก็จะช่วยกระตุ้นช่องท้องอวัยวะภายในค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้าหันศีรษะกลับมาข้างหน้า หายใจออกคลายท่าค่ะ เราสลับทำข้างซ้ายค่ะ ใช้เท้าซ้ายวางข้างนอกของหัวเข่าทางด้านขวา มือซ้ายวางลงด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกใช้แขนขวาขัดกับหัวเข่าด้านซ้ายแล้วบิดลำตัวไปทางด้านซ้าย 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้าหันศีรษะกลับมาตรงกลาง หายใจออกคลายท่าค่ะ หลังจากนั้นให้ขยับมาเราจะทำท่าสะพานค่ะ นอนลง ต่อไปเราจะทำท่าสะพานค่ะ ให้นอนลงแล้วก็ตั้งเข่าขึ้น ให้เท้าทั้งสองห่างเท่ากับความกว้างของสะโพกมือจับที่ส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าให้ยกสะโพกลอยขึ้นคางชิดอก ท่านี้จะช่วยยืดทรวงอกค่ะ ค้างอยู่ตรงนี้ 8 ลมหายใจค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจออกลดสะโพกลง แล้วยืดขาออกไปด้านหน้าค่ะ ชุดท่าสุดท้ายจะเป็นท่าบิดตัวค่ะ เริ่มจากให้นำขาซ้ายขึ้นมากอดที่เข่าด้านซ้ายค่ะ มือขวาจับที่หัวเข่าด้านซ้ายแล้วกางแขนซ้ายออกไป หายใจเข้า หายใจออกบิดขาไปทางด้านขวาหันศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ กดหัวเข่าให้ชิดติดกับพื้นนะคะ แต่ว่าถ้าหัวเข่ายังไม่ชิดพื้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ในการที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราคลายตัวก็จะต้องมีการค้างท่าไว้สักระยะหนึ่งค่ะ ค้างอยู่ตรงนี้ 8 ลมหายใจค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกลดขาซ้ายลง คราวนี้เราจะกอดขาขวาเข้ามาชิดอก ใช้มือซ้ายจับหัวเข่าด้านนอกแล้วกางแขนขวาออก หายใจเข้า หายใจออกบิดขาไปทางด้านซ้าย ศีรษะหันไปทางด้านขวาค่ะ ค้าง 8 ลมหายใจค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกคลายท่าค่ะ โยคะชุดท่าคลายหลังและสะโพกนะคะ เป็นชุดท่าของการก้มตัวและบิดตัว ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ค่ะ ชุดท่าเหล่านี้ควรจะฝึกตั้งแต่ตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นก่อนนอน หรือว่าจะฝึกต่อจากชุดไหว้พระอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แต่ควรฝึกฝนเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะความสำเร็จทุกอย่างค่ะ ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นได้ในวันเดียวค่ะ แล้วถ้าวันนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ประสบความสำเร็จได้ยังไง เราก็แค่ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ดีที่สุดในทุกๆวันค่ะ การฝึกโยคะก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในทุกๆวัน ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงขึ้น เราก็จะมีความสุขมากขึ้น มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกของเราค่ะ ขอให้การฝึกโยคะในวันนี้ส่งผลให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงนะคะ นามัสเต